สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นี่คือการหาเศษหาเลย หยิบยกเอาพฤติกรรม เรื่องใต้สะดือที่เกิดขึ้น เอามาโจมตีทางการเมือง ซึ่งวิญญูชนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำกันนะครับ ปัญญาแล้วเหรอครับ เรื่องของเรื่องก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ มันเป็นคำสัมภาษณ์ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่อยากจะพูดนะเรื่องนี้ แต่ขออภัยทุกท่านครับทนไม่ได้ เพราะผมว่ามันไม่เหมาะ มันไม่ควรที่จะเอาเรื่องนี้ มาหาประโยชน์ทางการเมือง เพราะคนที่พูด หรือคนที่อยู่ในพรรค ที่คนออกมาพูดนั่นมันก็ไม่ได้บริสุทธิ์สะอาดขาวใสอ่ะ มันก็เหมือนเหมือนกันนะ นั่นคือเรื่องที่ ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล ก็คือท่านสสอดิศรเพียงเกษ ท่านก็ให้สัมภาษณ์ครับตอนแรกก็ฟังดูดีนะ เขาก็ถามเรื่อง การยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลของพรรคฝ่ายค้าน ที่เขาตั้งหลักว่าหลังการพิจารณาพระราชบัญญัติ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 เสร็จสิ้นแล้ว พรรคฝ่ายค้านจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ คำถามก็คือเขาจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 เมื่อไหร่ครับ ปีหน้า มกราคมปีหน้าถึงจะเข้าวาระที่หนึ่ง ซึ่งมันก็ยืดเยื้อนะครับลากยาวมกราคมปีหน้านั่นหมายความว่าในสมัยประชุมนี้ ซึ่งจะปิดสมัยประชุมประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ย ในสมัยประชุมนี้จะไม่มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเศรษฐาทวีสินจากพรรคฝ่ายค้าน เปิดสมัยประชุมหน้า ก็จะพิจารณา พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้มันเสร็จเพื่อจะได้เอาเงินไปใช้ไปในการแก้ไขปัญหาของประเทศ หลังจาก พิจารณางบประมาณเสร็จถึงมาว่ากันเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของพรรคฝ่ายค้านเขานะครับ ที่เขาต้องยื่น ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ท่านทั้งหลายครับ เรื่องก็มีอยู่แค่นี้แหละที่นักข่าวถาม แต่ท่านประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล ท่านสสอดิศร เพียงเกษท่านก็ หาเศษหาเลย ซึ่งผมไม่สบายใจเรื่องนี้นะ ทนไม่ได้จึงต้องมาพูด ท่านบอกว่ากรณีพรรคก้าวไกลเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ หลังพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 แล้วเสร็จ นั้นเนี่ย ผู้สื่อข่าวถาม ท่านสสอดิศร เพียงเกษ ท่านก็ตอบนะครับ ท่านก็ตอบดีนะในประโยคแรกท่านบอกว่ารัฐบาลชุดนี้เพิ่งทำงานได้เพียง1 เดือน มีผลงานมากมายกับประชาชน การจะยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคฝ่ายค้าน ถือเป็นสิทธิ์ ถูกต้องครับก็เป็นสิทธิ์ของพรรคฝ่ายค้าน แต่ท่านเสริมอีกนี่หาเศษหาเลยเนี่ย แต่ต้องดูกาลเทศะ ที่เหมาะสม ในการที่จะยื่น ตนขอให้ข้อสังเกตว่าควรจะยื่นซักฟอกตัวเองให้มันขาวสะอาดก่อน เปรียบเหมือนหลักกฎหมายทั่วไปก็คือการมาศาลต้องมาศาลด้วยมือสะอาด ได้ยินข่าวว่าพรรคก้าวไกลจะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องคุกคามทางเพศ หรือเรื่องอื่นใดตามที่เป็นข่าว ก็ขอให้ซักฟอกให้สะอาดแล้วค่อยมาเจอกันในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจจะดีกว่า อยากให้ทราบผลหมายถึงว่า ตัวเองก็อยากทราบผล เหมือนกัน เพราะเป็นเรื่องสะเทือนขวัญเป็นเรื่องน่ากลัว หากเกิดขึ้นในพรรคการเมืองใหญ่ๆ ท่านทั้งหลายครับ หากจะยื่นซักฟอกเมื่อไหร่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและรัฐบาลไม่เกรงกลัวพร้อมที่จะตอบคำถามทุกคำถาม ทุกข้อสงสัยทุกประเด็น อธิบายทางการเมืองได้ทั้งหมดไม่มีปัญหาอะไร โดยรวม ก็เป็นการตอบตามหลักการ แต่ที่ผมบอกว่ามันหมดปัญญาถึงขนาดต้องหาเศษหาเลยกับเรื่องใต้สะดือเนี่ย ก็ประโยคนี้ไง ต้องดูกาลเทศะ ที่เหมาะสมในการที่จะยื่น ตนขอให้ข้อสังเกตว่าควรจะยื่นซักฟอกตัวเองให้มันขาวสะอาดเสียก่อนนั่นคือบอกพรรคก้าวไกลนี่ไปซักฟอกตัวเองให้มันสะอาดเสียก่อน เปรียบเหมือนหลักกฎหมายทั่วไปก็คือการมาศาลต้องมาด้วยมือสะอาด ก็ว่ากันไปเพราะแกเป็นทนายความนี่ครับ คุณอดิศรนี่เป็นทนายความนะท่านสสอดิศร แล้วแกก็พูดต่อไปว่าได้ยินข่าวมาว่าพรรคก้าวไกลจะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องคุกคามทางเพศ หรือเรื่องอื่นใดตามที่เป็นข่าว ก็ขอ ให้ซักฟอกให้ขาวสะอาดแล้วค่อยมาเจอกันในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจจะดีกว่า ตนเองก็อยากทราบเหมือนกัน ว่าผลการซักฟอกเป็นอย่างไร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญเป็นเรื่องน่ากลัวหากเกิดขึ้นในพรรคการเมืองใหญ่ๆโอ้โหท่านทั้งหลาย เรื่องการคุกคามทางเพศเป็นเรื่องสะเทือนขวัญเป็นเรื่องน่ากลัว หากเกิดขึ้นในพรรคการเมืองใหญ่ๆพูดความหมายก็คือไอ้เรื่องที่มันมีปัญหาในพรรคก้าวไกลนี่ที่เขาสอบสวนกันแล้วเขาแถลงผลไปแล้วนี่ มันเป็นเรื่องที่สะเทือนขวัญ เป็นเรื่องที่น่ากลัว นั่นทั้งหลายครับ นี่คือการหาเศษหาเลย หยิบยกเอาพฤติกรรม เรื่องใต้สะดือที่เกิดขึ้น เอามาโจมตีทางการเมือง ซึ่งวิญญูชนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ทำกันนะครับ เพราะหนึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้าหากมันกระทบกับคนอื่นเรื่องเพศเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ที่ผู้ถูกกระทบ จะดำเนินคดีทางอาญาได้เมื่อดำเนินคดีทางอาญาแล้วต้นสังกัดก็คือพรรคการเมืองนั้นก็สามารถที่จะลงโทษทางวินัยต่อสมาชิกพรรค ที่ไปประพฤติ ผิดจริยธรรมผิดจรรยาบรรณหรือมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศนั้นได้ เดี๋ยวจะอธิบายต่อ คำพูดของนายอดิศรเพียงเกษหรือท่านสสอดิศรเพียงเกษนี่มันก็ทำให้คนนี่เขาไม่สบายใจกันเพราะวิญญูชนเขาไม่ประพฤติกัน เดี๋ยวผมมีข้อเปรียบเทียบด้วยนะว่าเขาไม่ประพฤติกันยังไงสสณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สสกายเนี่ย แกก็บอกเลยว่า กรณีที่สสอดิศรเพียงเกษประธานวิปรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยได้แนะนำให้ฝ่ายค้านซักฟอกตัวเองให้ขาวสะอาดก่อนนั้นแล้วค่อยมาเจอกันในศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเนี่ยสสณัฐชาแกก็ตอบดีนะ แกตอบว่า โดยประวัติศาสตร์แล้วนี่ฝ่ายรัฐบาลที่มีวิปรัฐบาลปากไม่ดี อายุจะไม่ยาวนาน เห็นการกระทำหน้าที่ของนายอดิศรแบบนี้ขอแนะนำพรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่า ให้เลือกสองทางทางที่หนึ่งก็คือเปลี่ยนตัวประธานวิปรัฐบาลว่าบรรยากาศจะได้ราบรื่น คือพูดตามความจริงตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยากจะคุยกับ ประธานวิปชื่ออดิศรเพียงเกษเพราะแกปากไม่ดีนี่ ส <laughs> สกายณัฐชาว่าอย่างนี้ว่าสสอดิศรเพียงเกษปากเสียปากไม่ดีมันจึงไม่มีใครอยากคุยด้วย เมื่อไม่มีใครอยากคุยด้วยมันจะไปประสานงานกันยังไง มันก็ไม่ราบรื่น หรือทางที่สองก็ ให้เตรียมความพร้อมไม่ดี พรรคก้าวไกล จะ ชักธงลบเมื่อไหร่ <laughs> ให้เตรียมตัวไว้เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ท่านทั้งหลายครับนี่ก็คือการตอบโต้กันไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ